สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลอีกแล้วค่ะ ข่าวแรกเลยค่ะ บาเยิร์นมิวนิกทำช็อกทั้งวงการนะคะ เมื่อเขาประกาศปลดนาเกลมันพ้นจากตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมหลังจากที่ออกมาพูดในแง่ลบ หลังจากจบเกมที่แพ้กับเลเวอร์โคเซน2-1นะคะ แล้วก็บอกว่านาเกลมันเนี่ยไม่ได้ทำให้สโมสรเนี่ยดีกว่าเดิม แล้วก็ยังค่อนข้างไปในทางที่แย่ลงกว่าเดิมด้วยค่ะและโลธามาเทอุสนะคะตำนานลูกหนังเยอรมนีแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกค่ะเขาก็เชื่อว่าที่ทีมเก่าของเขานะคะได้แต่งตั้งให้กับโทมัสทูเคิลเข้ามาทำงาน เพราะว่ามีความ panic กลัวว่ายูเวนตุสจะชิงคว้าตัวไปทำงานก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็ไม่เชื่อฝีมือของยูเลียน นาเกลมันแล้วนั่นเองค่ะโดยสถานการณ์ตอนนี้นะคะดอร์ทมุนด์เขาก็นำเป็นจ่าฝูงมี 70 คะแนนมากกว่าบาเยิร์นอันดับ 2 อยู่ที่ 2 คะแนนค่ะก่อนเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ มีรายงานข่าวจาก The Athletic ค่ะ เปิดเผยว่ามิเกล อาร์เตต้าบอสใหญ่ของอาร์เซนอลใหญ่ได้ตัวอิลคาย กุนโดกันมาคุมแดนกลางนะคะ แทนที่กานิชาก้าค่ะ ที่คาดว่าจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นะคะ ซึ่งกุนโดกันค่ะเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็กำลังจะหมดสัญญาลงในซัมเมอร์นี้นะคะ ท่ามกลางกระแสต่างๆนานาเกี่ยวกับอนาคตของเขานะคะ และนอกจากนี้ค่ะทางสกายสปอร์ตนะคะก็ออกมาพูดถึงสถานการณ์เสริมทัพในแดนกลางของอาร์เซนอลเช่นกันนะคะ โดยระบุว่าทัพปืนใหญ่เนี่ยมี list ผู้เล่นในใจทั้งหมด 4 รายนะคะ ประกอบไปด้วยกุนโดกัน เดแคลไลท์ เมสันเมาส์ แล้วก็ไมเซสคาเซโดนั่นเองค่ะ รายงานข่าวจาก Evening Standard นะคะ เปิดเผยว่าเบอร์นัวบาเดชิลค่ะ ปราการหลังของเชลซีเขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โคนขาหนีบ ซึ่งคาดว่าจะต้องพักประมาณ 4 เดือนด้วยกันค่ะ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมทีม pre-season แล้วก็ช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาลหน้าด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับปอเชติโน่นะคะ ว่าที่กุนซือคนใหม่ของเชลซีด้วย ในการเตรียมทีมสำหรับซีซั่นนี้ค่ะ เนื่องจากว่าบาเดชิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหลังที่มีบทบาทอย่างมากในทีมนะคะในช่วงหลังๆค่ะ ซึ่งอาการเจ็บนี้ค่ะก็จะทำให้ลีวายโควิลนะคะกองหลังที่ปล่อยยืมเล่นให้กับทางไบรตันในซีซั่นนี้เนี่ยได้กลับมามีโอกาสพิสูจน์ตัวเองที่สโมสรอีกครั้งค่ะ เนื่องจากว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันนั่นเองค่ะ มูฮัมเหม็ด คูดุสนะคะสตาร์ตัวเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมค่ะ เตรียมที่จะย้ายสโมสรในซัมเมอร์นี้นะคะ ภายหลังจากที่เขาปฏิเสธข้อสัญญาฉบับใหม่จากสโมสร โดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็นิวคาสเซิลค่ะที่ให้ความสนใจ ซึ่งคูดุสนะคะก็ปฏิเสธสัญญาที่อาแจ็กซ์เสนอให้เมื่อเดือนเมษายนไปแล้วนะคะ พร้อมกับแสดงความต้องการอยากจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ค่ะ แล้วก็คาดว่าค่าตัวของคูดุสนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยนะคะ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปค่ะ ยืนยันว่าซีมอน มาซิเนียกนะคะ จะเป็นคนทำหน้าที่ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอินเตอร์มิลานค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศต่อเนื่องจากนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นะคะ ในปลายปีที่ผ่านมาสำหรับมาซิเนียกค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มตัดสินเกมในระดับนานาชาติหนแรกเมื่อปี 2011 นะคะ ก่อนที่จะมีโอกาสตัดสินแชมเปี้ยนลีกในปี 2016 ค่ะ และล่าสุดค่ะ เขาก็ทำหน้าที่ตัดสินคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ